ยสีน้องบานปะละ น้องบัสประจำโตเกียวแม่งกันหลายหลาย อะไรอ่ะใครพูดเรื่องเธอหมดมุ่งเรื่องเพศ ใครวะบอสโน้ตหนีเลยนะ นี่เราบัสโตเกียวนะครับปีนี้ เราใช้สีนี้เราจะเป็นประมาณนี้นะครับรถบัสเรา เออ ปีนี้ก็ปีนี้ก็ใช้ทุนเยอะอยู่โอ้ย เงินหาว่าเบิร์ดปีมาลงทุนน้ำมันเฮ็ดบ้งหลายล้านจ้ะพี่น้อง จ้างเด้อล่ะซื้อคุ้มปีช่วยกันเด้อล่ะพี่น้องปัจจุบันซื้อบ่ได้ดี อันนี้นะครับจะเป็นน้องบัส น่ารัก จะเป็นน้องบัสสุดน่ารัก สีสันสดใส แจ่มใสจึมจื้อ แจ่มใสจึมจื้อใครขับ ใครขับนะพะนะ อ่า คนขับครับผมไม่ได้งงใครขับรถโชเฟอร์ขับสิ รถคันนี้จะขนแดนเซอร์นักร้องก็นั่งรถตู้เหมือนเดิมอืม รถคันนี้แดนเซอร์มันก็เต็มแล้วแดนเซอร์เรามัน แดนเซอร์คนเก็บชุด รถบัสมาวันไหนรถบัสมา น่าจะประมาณ รถมาจอดวันที่เจ็ด รถมาจอดเจ็ดตุลา อย่าง พูดได้เป็นอย่างสู ผม พาเด็กๆไปออกรายการรายการทีวีสองรายการแล้วแล้วก็สิ้นเดือนมีรายการติดต่อมาอีกนะครับก็จะให้ไปออกอีกนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเออทางช่องทางต่างๆว่าจะเป็นช่องทีวีต่างๆเพื่ออยากให้ไปออกวันที่หนึ่งก็ไปออกอีกนะอืมจริงๆแล้วอ่ะ ออกรายการทีวีอ่ะ โฟกัสผมไปออกผู้เดียวก็ได้ ออกรายการทีวีน่ะ ผมออกคนเดียวก็ได้ ถ้าผมกลัวเด็กถ้าผมกลัวเด็กน้อยโตเกียวดังกว่าผมนะ ผมไปคนเดียวคือจบ ซีนก็ซีนผมจบ ถ้าซีนสมมติว่าสมมติว่า สมมติว่าเรามีแบบมีมีคู่คู่จิ้นคู่ครองอะไรเงี้ยเราก็จะเอาคู่จิ้นคู่ครองไปออกรายการเนาะแต่ถ้าเป็นผมณปัจจุบันเนี้ย ผมไม่ได้มีคู่จิ้นคู่ครองอะไรเงี้ยผมก็ไปแต่ผมแล้วก็ ผมก็เออ ผมก็เอาเด็กน้อยไปด้วยเด็กน้อยคือโตเกียวมิวสิกรอบต่อไปผมจะเอาครูครูชินจังไปด้วยเออครูชินจังอะไรเงี้ย อืมไปองไปออกด้วย เพื่อนเนี่ยจริงๆแล้วนะจริงๆแล้วนะรายการทีวีนะ เพื่อนเน้นบอสบีเป็นหลักบอสบีมาโฆษณาคนเดียวก็จบแต่ผม ก็ต้องบอกเพื่อนเลยว่า ถ้าผมจะออกช่วงเนี้ยผมขอเอาเด็กน้อยโตเกียวไปออกด้วยถ้าไปแต่ผมผมไม่ไป ก็เหมือนจ้างงานนั่นแหละ เหมือนจ้างงานปีหน้าถ้าเป็นถ้าจ้างผมคนเดียวผมถ้าเกิดถ้าเกิดอยากจะเห็นบอสบิ๊กต้องจ้างทั้งวงถึงจะไปเออ มันไปตรงขนาดดิจะสีหน้า ปีต่อไปเนี่ยถ้าเกิดจะจะดูพยานฟินแลนด์เนี่ยต้องจ้างทั้งวงถึงจะได้ไปเห็นพยานฟินแลนด์เออถึงจะปรากฏตัวให้เบิงพอดี เหมือนบอกรายการนี่แหละผมก็เอาเด็กน้อยโตเกียวไป จริงๆแล้วเอาไปหลายๆคนนี่ค่ารถค่าลาก็ไม่ธรรมดา อืมก็ไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสเพราะว่า เพื่อนก็ให้รายการเพื่อนก็ให้ค่าเดินทางอยู่แล้วรายการเพื่อนก็ให้ค่ารถค่าตัวค่าอะไรอยู่แล้ว รายบาทรายหมื่นอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าเราไปคนเดียวเราไปพูดได้ภาษาโปรโมทแล้วซื้อให้เขา insert แต่ว่าเขาอยากให้เด็กน้อยเขานี่มีคนรู้จักหลายๆไปเขาเวิร์กพอยต์กับผู้ใหญ่ก็เอ็นดูไปเขายังเพื่อจะได้รู้จักเขาหลายๆเออไปออกคุยแซบชอแซบชู้กับเพื่อนจะได้ฮักเออเพื่อนจะได้รู้จักว่าใครอะไรเป็นยังไงอืม นั่นแหละ ผมก็เลย พาไปแล้วก็วันที่สิ้นเดือนนี้ไปออกอีกแล้วต้นเดือนไปออกอีก หลายรายการเลยตอนนี้ วันที่สามสิบตุลาน่าจะสามสิบเอ้ยไม่ใช่สามสิบกันยายนนี้น่าจะไปออกอีกแต่ไปออกออกประมาณสามรายการหนึ่งวันออกสามรายการคือเช้าบ้างเที่ยงบ้างบ่ายบ้าง อืม เพราะว่าผมต้องการโปรโมทจะเปิดวงเนาะโปรโมทลูกวงการตลาดผมอ่ะถ้าเป็น เอฟ ซี ผมจะรู้ ผม สำหรับผมนะการตลาดผมมันกว้างคือผมเน้นเด็กเด็กในสังกัดตัวผมเองอ่ะผมยังไงก็ได้ถูกไหมผมไม่อะไรผมยังไงถ้าเกิดสมมติเด็กโตเกียวมิวสิกมีสิบคนผม ถามไปว่าเด็กในค่ายผมใครไม่ใครใครไม่ไม่เด่นบ้าง เด่นทุกคนผมจัดสรรให้หมด อย่ามาหาว่าว่าปั้นคนนี้ปั้นคนนี้ดังไม่เท่ากันอย่ามาหาบอกหรอกครับนี่คอยสร้างรวด ขัด เอฟ ซี คนเดียวมาบอกคำอ่าน ปั้นคนนี้ดังกว่าคนนั้นคนนี้จะมาบอก ข่อยย่างข่อยไปเฮ็ดข่อยเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดไปไปออกเวิร์กพอยต์ข่อยไปนั่งปืด อืม รายการพี่รายการต้นโนแมมนะสัมภาษณ์เรื่องราวชีวิตฉันหน่อยแค่สี่นาทีนอกนั้นเป็นเรื่องราวของวงหมด จริงๆแล้วเรื่องราวเขาจะต้องสัมภาษณ์ประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะรายการมีสี่สิบนาทีของผมเลยบอกเรื่องราวของข้อยเองได้พูดแค่สี่นาทีที่เหลือทั้งหมดน่ะสามสิบนาทีน่ะเป็นเรื่องวงหมดเลย อืม ซีแกมเราเอาไปไหน ซีแกม ซีแกมกลับไปโรงเรียนอืม ซีแกมเขาจะมีเรื่องลงหลอดโรงเรียนช่วงนี้ก็ไม่อยากให้ลามากเพราะเดี๋ยวอนาคตเขาจะต้องลายาวอยู่แล้ว ออกวงจะต้องลายาวอีกเดียวใช่ไหม สามสิบนี้ไปออกรายการน่าจะออก รายการตอนเช้า เช้าเที่ยง เย็นเออออกยาวเลย ไปวันหนึ่งให้มันคุ้มผมบอกว่าถ้าผมจะไปผมขอ ให้มันหลายๆรายการได้ไหมจะได้คุ้มๆเด็กน้อย ตัวเขาเองเนี่ยไม่ต้องโปรโมทแล้วเขาหูจักเลี้ยวเขาหูจักขี้ข้างหูจักแล้วเขารับเขาสร้างหนังหนาเลี้ยว ตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเขาสร้างหนังหน้าแล้วเขาเขาเกลียดหนังหน้าค่อยแล้วแต่ว่า เบื่อแล้วนะแต่ว่าเด็กน้อยเนี่ยเอาไปออกเลยเอาไปออกเยอะ เอาเอาเครดิตผมไปเวลาออกรายการนี่เป็นในนามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ว่าไปปุ๊บกะมาโตเกียวเขามาสิบคนมาดูมาพาไปออกรายการพูดได้บ้างล็อกบ้างหกคนปื้มออกแยกออกรายการเปิ้งโปรโมทไหนโปรโมทโปรโมท การตลาดแหมบริหารคนแหม แต่มัน อะไรที่มันทำมาจากหัวใจเรามันมันจะทำแบบชิวๆเลย ถ้ารายการติดต่อมาเนี่ยเอ่อช่วงนี้ถ้าเกิดช่วงนี้ถ้าเกิดช่วงนี้เนาะ ขอเด็กน้อยโตเกียวมิวสิกไปออกได้ไหมครับถ้าไม่ได้ไปผมก็อาจจะยุ่งช่วงนี้เพราะว่าผมแบบกำลังฟอร์มวงอยู่กำลังทำการตลาดเรื่องโปรโมทเด็กน้อยอยู่ อืมจริงๆช่วงนี้ผมก็จะบอกแล้วว่าถ้ารายการใดเอาผมไปออกเนี่ย ผมจะมีผมต้องจำเป็นต้องมีเด็กน้อยหกเจ็ดคนเนี่ยพ่วงไปด้วย ไม่ออกมันก็ต้องออกมากเออผมก็บอกงี้เลยเพราะผมโปรโมทเด็กน้อยผมอยู่ จะคือส่วนตัวเรามันมันลอยลมแล้วมันตายตัวแล้วมันคือมันอยู่ได้เรื่อยๆอยู่แต่ว่าเด็กน้อยเราที่แบบ หอบเอาความฝันมาอยู่กับเราแบบต้องการความเด่นความดังสินะจัดให้ ถ้าเป็นนามสกุลโตเกียวฉันจัดให้หมดฉันจัดจัดเป็นเซตเซตหมด นับภาษาอะไรอยู่คนละวงก็ยังดันดังยังดันมาให้ดังหมดแล้วอันนี้วงเดียวกันแท้ๆอยู่ในภายใต้สังกัดเราแท้ๆ เด็กน้อยในค่ายผมอ่ะ แดนเซอร์น่ะ แดนเซอร์น่ะแดนเซอร์ชายมาอยู่ผมน่ะทานแต่ว่าใครไม่รู้จักบ้างแต่ละคน บางกันหนึ่งนางรถบัสมา หูจักแต่เมื่อเหยียบมือมือแหลกผลตัวคนมาเป็นล้านวิวแดนเซอร์ใหม่ชื่อน้องเต้น่ะ น้องเต้น่ะมาเหยียบบะไอมาเหยียบออฟฟิศโตเกียวน่ะที่มาเดินลากกระเป๋ามาน่ะ วันเดียวคนดูเป็นล้านแล้วไปผมแบ่งแสงให้หมดใครก็ช่างผมไม่หวงแสงผมแบ่งให้หมดว่าแต่เป็นคนในสังกัดผมบ้านผม จุดแข็งเรามันนะจุดแข็งเรามันมันมันลอกเลียนแบบยากอยู่บางคน เอฟ ซี ชอบคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวเขาลอกเลียนแบบผมไม่กังวลนะเพราะว่า ไอเดียของจากเราจากเราจริงๆอ่ะกับไอเดียจาก กับไอเดียจากการแบบก๊อปปี้หรือการอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะคนละแบบเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวเพราะว่าสมองผมน่ะมันมันตื่นตัวตลอดเวลา มันตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว อืม connection ก็สำคัญนะ ทำไมผมออกมาอยู่ จริงๆแล้วผม ผมโสดมาปีหนึ่งเนาะปีกว่าๆ connection ผม connection ผมเพิ่มเติมอัปเดตเยอะขึ้นมาก ผมงงเลยว่าผมไม่รู้จักคนตั้งแต่ผมมาอยู่ขอนแก่นเอาพูดคำนี้ก่อนจะค่อยสุภาพ ตั้งแต่มาอยู่ขอนแก่นอ่ะ connection ผมเยอะมาก ไม่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทางวงการวงการบันเทิง วงการ นักร้องหมอลำ วงการ เอ่อแล้วก็แกเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านข้าเจ้าเสียงข้าเจ้ามันเป็นห้องเลี้ยงกันเสียงเพื่อนบ้านมันเป็นห้องรีสอร์ทเลี้ยงกัน พัวไซร่วมพี่น้อง นั่นแหละคอยก็เล่น มักมาคิดกับตัวเองอยู่ว่าเราก็เก่งเหมือนกันนะคือผมเป็นคนที่อย่างนี้เนาะคือ เหมือนตอนเนี้ยวงผมเป็นเป็นวงเกิดขึ้นใหม่ ผมยังต้องอาศัย connection อาศัยผู้หลักผู้ใหญ่อาศัยบารมีท่านแล้วก็อาศัยความสามารถของตัวเอง ผมเป็นคนเข้าหาคนตัวเออ ผมเป็นคนที่ถ้ารู้แล้วเข้าเข้าหาเราได้ดีเราเข้าหา ถ้าเข้าหาเราตกต่ำเราไม่เอาถูกไหมเอออันนี้เราต้องพูดตรงว่าเราตกต่ำไม่ได้เพราะว่าเรามีคนรอกินกับเราอีกเยอะ อ่ะเหมือนกับเมื่อวานนี้ ทำไมผมถึงได้ไปเจอแบบ คุณตาปัญญาอะไรเงี้ยก็เป็นเพราะว่าเลขาเพิ่นกับเอ็นดูเฮามาน้องบิ๊กป่ะพาไปสวัสดีคุณตามานี่ก็ได้เข้าไปหูจักเพื่อนเพื่อนกับหูจักว่า คือยังเอา คือยังแบบคนดูแลแบบคือยังแบบนั่นที่ข่อยท้ายลงล่ะเพื่อนกับไป FC ข่อยเนาะเพื่อนก็ว่าโอ๊ยรักมากรักนะนั่นนี่เอฟส่งกำลังใจนะ คือเพื่อนเอ็นดูเฮาเฮากับอ่อนน้อมถ่อมตนเราเพื่อนกับพาเฮาไปเขาไปหูจักผู้ใหญ่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อืม เหมือนแบบ ซีลงซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยที่เพิ่นแบบซีลงซีรีส์บางสินะผู้จัดเพิ่นก็ฮักเฮาเพิ่นก็อยากเฮาไปเล่นไปเห็นผลงานเฮาเพิ่นเอาไปนั่นนี่นู่นเฮาจังซี่นะ อืม นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น แต่ช่วงนี้ออกรายการอ่ะถ้า เกิดออกรายการช่วงนี้ผมจะเอาเด็กน้อยโตเกียวไปออกด้วย อืมเพราะว่าผมผมทำงานเป็นทีมเนาะทำงานเป็นทีมคือผมไม่ได้คือต่อให้เรามีต่อให้มันจะมีแบบนี้ด้วย ดังคนเดียวเด่นคนเดียว มีงานเยอะอยู่คนเดียวแต่ลูกน้องก็ต้องรอแค่ไปออกงานแล้วก็โซเชียลก็ไม่ได้ออนไลน์ก็ไม่ได้ เงินจาก ลมอากาศก็ไม่ได้แต่อยู่กับผมน่ะ ได้หมดทุกคน นักร้องในค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ยได้เงินจากออนไลน์ทุกคน เงินจาก ได้เงินจากพี่มาร์คทุกคน ได้เงินจากพญามาร์คทุกคน ผมสอนหมดนะ ผมสอนหมดจริงๆผมไม่ได้ห่วงวิชาเลยเด็กน้อยผมอยู่ในค่ายผมนะเด็กน้อยนักร้องผมนะ เหมือนก้องวายุบอกตรงว่าก้องวายุไม่ต้องออกงานก็ได้เพราะก้องวายุได้เงินจากพี่มาร์คเดือนละแสน up อันนี้พูดเลยอืม ก้องวายุอ่ะ เดี๋ยวไม่เกินสิ้นเดือนสิ้นปีมันก็หมดแล้วค่ะมันก็โปะรถมันแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าผมสอนหมดก้องวายุทำไมมันอยู่เรื่อยๆก็ไม่มีงานไม่ต้องไปไหนก็ได้อยู่แค่เอาพี่โตเกียวถ่ายวนเวียนนั่นได้เดือนละแสน บอกกล้องเดือนละแสน กล้องได้เงินออนไลน์สูงสุด มันไม่ออกงานก็ได้เพราะผมสอนหมดแล้วผมขายตะขาให้หมดแล้ว แต่วันไหนมึงทรยศกูมึงเจอแค่นั้นแหละ วันไหนมึงกวนตีนกูมึงเจอ จากมึงได้แสนมึงจะเหลือห้าร้อยแค่นั้นถ้ารักกันก็ต้องรักกันดีๆกูเห็นแต่พวกทรยศกูนี่สมบังหมดแล้วไม่เห็นใครได้ดีทุกคน ไม่เห็นมาเลิศไม่เห็นมาดูทุกคนไอ้พวกเขาเลือกคนนี่ ไม่ต้องมาว่าฉันดีหรอกแต่ไม่ต้องมาหักหลังฉันแค่นั้นแหละ คืออาจจะบอกว่าอาจจะบอกว่า ต้องการให้คนเยินยอหรือไม่ไม่ต้องเยินยอแค่ไม่หักหลังและทรยศแค่นั้นจบ อีซุ่มหักหลังฉันน่ะกูเห็นได้ดีจะคุ้นเห็นแต่เขาป้าเห็นแต่เลี้ยวเขาป้าโดดดีเบิร์ด เห็นแต่ไปถอน ถอนมันรวยๆอยู่ ซุ่มหักหลังฉันนะก็ไม่ได้ว่าเติบโตเดียวเก่าได้ล่ะ อันนี้พูดถึงว่า เหมือนกล้องอายุนี่ ได้เงินผิดเออได้เงินจากออนไลน์เยอะเงินจากพี่มาร์กเยอะอืม นาตีมุนี่ เงินเดือนมัน เงินจากพยามาร์กอะไรก็เงินเดือนมันขอยให้มันอีก อืม มันไปจังสาร ข่อยก็เลยบอกว่าผู้ใดอยากออกก็บอกเราเด้อข่อยวางสิละ เงินทองก็หาให้เบิดแล้วปูให้หมดแล้วแฟนคลับ แล้วเบิ่งเรตติ้งเพิ่นตกฉันปุ๊บมือเดียวจะตียังขืนไม่ต้องห่วงอยู่กับบอบบี้นี่ไม่ต้องกลัวเรื่องเรตติ้งตก บอบบี้แค่นอนคิดหนึ่งชั่วโมงเดินไปถ่ายคลิปนี่เรตติ้งขึ้นปัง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  เหยียบทุเรียนนี่ทำไมถึงเหยียบ ยอมให้คนด่าคนว่าเพราะเรตติ้งต้องค่ายต้องมาค่ายต้องมีงานเด็กหน่อยต้องมีงาน ทำไมถึงจะมีต่อยอดได้เรตติ้งคืนทุเรียนนอนหลับอยู่ตายแล้วช่วงนี้มันทำไมเงียบจังเหยียบทุเรียนเลยค่ะ คนก็ดูเป็นสิบสิบยี่สิบล้าน ตั้งสั่นเหลียว ช่างแต่งหน้าน้องอาร์มน้องน้ำนี่อาเงินเดือน เงินเดือนสองหมื่นนิดสองหมื่นกว่าอืมเกือบสามหมื่น มันได้เงินจากพยามากหลายกว่าหันสามเทียบคุณ หรือเบิ่งเงินอันเดือนมันบริษัทมันเก็บห้องคืออื่นในธนาคาร ไล่ออกมาละสามเดือนก็บ่ออก อันนี้บอกบอกกันเป็นกันบอกกันบอกได้ว่ามาอวดมากๆแต่ว่า ผมก็เชื่อผมก็ทำกับเด็กน้อยคักอยู่ผมหาให้คักอยู่ พอผมทำคลิปทุเรียนไปรอบปุ๊บคนในค่ายผมพากันทำอะไรมาทำแบบ cover ทำล้อเลียนเขาก็ได้เหรียญได้อะไรกันเรตติ้งกันขึ้น ผมมีแต่แบ่งปันหมดผมไม่ได้ว่าผมเอาคนเดียว ถ้าใครว่าผมไม่ดีผมก็แล้วแต่จะว่า แต่ถ้าเกิดถากหลังมามึงเจอ ห้าบาทมึงก็ไม่ได้ จะได้แสนหนึ่งมึงก็จะได้ห้าร้อยเพราะฉันให้พวกเธอฉันไม่ได้ว่าจะมาอะไรฉัน อยากให้พวกเธอได้ตื่ม อืม เจ้าสันเหลียว คนขับรถฉันนี่นัตตี้นี่ เงินเดือนเท่าไหร่เองเงินเดือนไม่เยอะแต่ว่าเงินจากพี่มาร์คอีบรึมบึมบัม เอาซื้อซื้อบอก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 ห่วงวิชาเลย ผมทำอย่างนี้มาตั้งแต่รุ่นไหนแต่รุ่นไหนใครอยู่ข้างผมผมผลักดันทำหมดออนไลน์ จริง มันเลยเป็นเกาะกำบังเวลาคนมาดราม่าผมผมรอดทุกงานเพราะว่าผมมีแต่ช่วยเหลือคน คนทำอาหารเชฟโตเกียวนี่ มาทำไม่กี่วันแล้วนี่อัพคลิปลงนี่ คนดูอีมรึมบึมบัมผมไปถ่ายคลิปแอบ โผล่หน้าเขากล้องนิดนึงเขาเข้ามาดูเขาก็ได้เงินกับอีมรึมบึมบัม เหมือนอ่า เอ่อสแตมแอนนี่อะไรเงี้ย คือมันทุกคนได้หมดได้น้อยได้มากแล้วแต่คนทำเนาะ ได้เบิดทุกคน อยู่ในนี่เบิดมันอยู่ในนี้หมด มันอยู่ในนี้หมดแต่ให้เดือนเขาจะส่งเข้ามาให้ดูว่าใครใครได้ตอนนั้นตอนนี้ เอาเสียงอย่างวะ อยู่ในนี่เบิด ผมก็เลยผมน่ะก็เลย ผม บ่ค่อยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำบัตรปานใด ซุมื้อนี่นะ ผมเฮ็ดนำคน คนนี่แหละจะจะทำให้เราอยู่ได้ยาวๆบุญก็ทำพอดีพองามแต่เราทำบุญกับคนนี่คนที่เขาอยู่ที่เขาได้บุญนี่เขาก็จะมารักเราส่งเสริมเราให้เราเลิศ คนรอบข้างเรานี่เขาได้เงินได้คำนี่นี่แหละคือบุญที่เขาจะตอบแทนเราทันทีทันใด อาทิเช่น อาทิเช่น บริวารที่อยู่ข้างเราไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าทำผมถ้าเขาได้เยอะ เขาก็จะดูแลเราดีเขากินข้าวอิ่มนอนหลับแซ่บนอกจากเขาจะหลงระเริงสมมตินักร้องหลงระเริงได้เงินเยอะแล้วหนีจาก ออกไปปุ๊บก็ไปบ่าย เซโลงังเข้าป่าบักนัด เข้าป่าข้าวโพดเข้าสวนลอยเข้าสวนอ้อยสวนสวนมันอะไรอย่างงี้ไหม อันนี้พูดให้ฟังใครอยากได้ก็ทำเอา กวยเอาเงินในออนไลน์กวยเอาใน ลงคลิปหนึ่งได้เงินเท่าไหร่บ่เคยว่า อืมก็บ่เคยว่าสิไปหวงแหน สู้กับเฮ็ดอะไรนี่มีแต่บอกมีแต่บังคับ มีแต่บังคับ ซุมศิลปินโตเกียวซุมบ่ซุมบ่ถ่ายคลิปเนี่ยโอ้ยสู้ปึกหลายสู้บ่เอาเงินอวกาศ ลอยมาอย่างบ่ได้ลงทุนในพ่อบาท วันนี้เป็นนามสกุลโตเกียวอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เบ้าพื้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เงินแรงของหาว่าสั่น บ่ได้ไป สาบปูนบ่ได้ไปแบกหาม สูยกกล้องมาสูก็ได้เงินมือละทีสาหาพันแล้วสูคือบ่เฮ็ดเอา โอ้ย จะมันข้านเบาคักซะ นั่งเถีย โพสรูปรูปนึงนี่ก็สิบอกมันโพสอะไรเนี่ยมันสิโอ้ยมือมันจะเป็น ชาลิกาที่รู้จากปากคันได้บอกออกคลิป เงินที่เขาหลายโพดยาในเงินหลายโพด อะไรสอนออกกับแล้วคนกับเฮ็ดคือบอกกล้องมันเห็นเงินเด้ คอนเสิร์ตไม่ต้องเรียกกล้องมาอยู่ก็ได้นะสินะกล้องไปงานเดือนละสี่ห้างานก็ได้แต่กล้องได้เงินออนไลน์เยอะ สมมุติ กล้องไปเมืองนอกงานเดียวกล้องได้กลับมาเป็นแสนติปกล้องอ่ะไม่บริษัท แต่ว่ากล้องมันมีมันฉลาดมันจะเรียนรู้จากบอสบิ๊กมันรู้ว่าบอสบิ๊ก ใช้ชีวิตยังไงมันก็จะรู้ว่าพญาบอสนั่นนะสิ อันนั้นนี่ อืมก็ หลายๆคนก็พากันทำคลิปเก่งกันอยู่แต่ผมก็พยายามสอนแหละว่าเออ ทำยังไงมันได้เงินตั้งค่าสร้างอะไรยังไงอันนี้ยังไง อืม เท่านั้นล่ะ ผมไม่ได้ห่วงว่าแต่มาถามก็บอกแต่หลังๆมาก็ค้านเบ้า <laughs> สู้เห็นผู้ใดได้ซุ้มเขาได้หลายกับเห็นน้ำเขาที่ล่ะซุ้มศิลปิน ตอนนี้ศิลปินในในนั้นก็มีหมดทุกคนอ่ะคนขับรถผมอ่ะน้องเก้ง น้องนัท อะไรเงี้ยป๊อกกี้มั้งนี่ ป๊อกกี้ช่างกราฟิกตัดต่อได้เงินเดือนไม่เยอะ ป๊อกกี้เงินเดือนไม่ถึงสองหมื่นอืมกราฟิกกราฟิกของเรานี่มันบริษัทเราเงินเดือนมันไม่เท่ากันเนาะมันจะแล้วแต่สองหมื่นหมื่นหนึ่งสองหมื่นไม่ถึงหมื่นสองหมื่นกว่าแล้วแต่มันแล้วแต่ความสามารถแล้วก็วุฒิการศึกษาแล้วก็ประสบการณ์การทำงานอะไรเงี้ย มันก็เลยแต่บางคนได้เงินไม่ถึงสองหมื่นแต่ว่าเงินจากพี่มาร์คได้ ใช่ไหมเงินเดือนไม่ได้ใช้เลยเก็บอย่างเดียวออมอย่างเดียว ออมออมอย่างเดียวนอกจากคุณจะไปใช้สุรุ่ยสุร่ายไม่พอผู้ลางคนเนี่ยเงินออนไลน์หลายจากพี่มาร์คพญามาร์คไฮไลท์ ไปใส่มารูปปูเปื่อยว่าพ่อกับมี่ คอยดาวกับมี่อืม มีเบิดมีเบิดสุยาง แห้งปีนี้ขอยเห็นวงนี่เห็นเบิดสุยาง อืมเห็นเบิดสุยาง คนหลายคืนนี่แห้งมากความแต่ก็อดเอาเพราะว่าเขาได้เห็นเหลี่ยเขามักเห็ดเขามาเห็นน้ำข้น อืมเขาเห็นมันเขาเห็นมันเขาเห็นเขามาเห็นน้ำคอนคอน คอน <laughs> อืม พูดได้สิว่าใครว่าดูกันแล้วแต่ทุกคำพูดของผมเป็นราคาหมด นึกออกปะ อาชีพข่อยบ่ได้อาชีพเป็นร้องเพลงข่อยสีมังสีมีข่อยเว้านี่อาชีพข่อยเว้าอย่างเดียว ว่ารำจำใจนี่ข่อยเว้านี่ ข่อยเว้ามานี่ข่อยพูดมานี่สี่ปีแล้วทุกคำพูดข่อยเป็นเงินเหมือนข่อยย้ำเสมอว่า ไม่ต้องแปลกใจเด้อข่อยเป็นคนมักเว้าข่อยเว้าได้เงินข่อยคันเว้าบ่ได้เงินข่อยบ่เว้าข่อยเมีย เออ ทุกคำพูดเรามันเป็นเงินเป็นทองหมดบอกเป็นเงินแบบไผสิเบาๆบอกมันก็เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงปึ้งดึงปึ้งดึงปึ้งก็เบาที่หลับไปบื้อเราที่หลังมาละ แต่ว่าขันเบาแต่ว่าย่าเบาเนี่ยคือนอนนั่งเดียวห่าหลาตื่นมาก็ด่าคนแล้วอืม แต่อย่าชะล่าใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ไม่เยอะหรอก มันได้ไม่นานหรอกสิ่งที่ยั่งยืนคือความตั้งใจของเรา บ่มีอย่างยั่งยืน บ่มีอาชีพอย่างยั่งยืนแต่เพียงมีตัวเราเนี่ยยั่งยืนทุกอาชีพมีความเสี่ยงหมด อืม เหตุงานเป็นนั่นเป็นนี่ ผู้เราคนบ่พ่อกับมีแต่บางคนออกมาทำงานอิสระ มาทำงานกับบอสบิ๊กผู้ยันฟินแลนด์จบปริ สร้างสนาขอจบ ปริญญาอย่างจะว่า อ่า เอียงก่อนศาสนาพระเอกผมเนี่ย ช่างแต่งหน้าทำผมเนี่ยจบปริญญาตรีปริญญาโทนี่ปริญญาโทแต่งหน้าอยู่นี่ ช่างแต่งหน้าขอจบปริญญาโท จริง
เป็นร้านค้าเหรอแม่มีขนมไหม
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อขนม
ไม่ใช่จะจบปริญญาอย่างปริญญาเอก
ปริญญาโท
<laughs> ไม่จบจบใส่ไปใส่นี่
ไปซื้อแนวกินเอาอะไรไหม
ปริญญาโทก็เลยโทตลอดเวลาบัดนี้ โอ้
เอาอะไรไหมจ๊ะ
ช่าง ไม่เอาแม่
ไปด้วย ไปร้านค้า
ปิดประตู
เอาอะไรสดชื่นสดชื่นไหม
สดชื่นออกมาเลย
ได้
ปริญญาโท
วิสกี้ขาวเอา บาลา
ได้เดี๋ยวซื้อมาให้ หนึ่งขวด
ไม่ใช่ปริญญาโทโทอยู่บนบนขึ้น ไปแม่ต้องทานยัง
เอาคุณจะเล่น
มียังกินบ่ยัง บ่อยากบ่อยากกินอย่างที่เปลี่ยนตอนอยากกินเป็นน้ำ
ได้ เอา
เอา
เอาอะไร
ก็หมายถึงว่า
นมข้นไหม
แม่แซมจบปริญญาโท แต่งหน้าให้ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ แม่แซมแต่งหน้าแม่แซมแต่งหน้านี่เพิ่นก็ เอ้าจบปริญญาโททำงานอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าทำไมถึงแต่งหน้าล่ะเพราะเขาแต่งหน้าเขาได้ลาย เขารับทีนึงเขารับทีละเอาหัวหนึ่งเจ้าสาวเขารับหัวละสองสามหมื่นเนาะเดือนหนึ่งเขารับจากหัววันนี้ธรรมศาสนาแต่เป็นงานเป็นการเป็นเวลาเพิ่นกะ เออเพิ่นกะเอาสมมติเงินเดือนสมมติเงินเดือนกะละหกหมื่นเจ็ดหมื่นสิบ่พอแต่ว่าขันเฮ็ดไม่เห็นงานแบบแต่งหน้าคนนึงสิแต่งหน้าดาราแต่งหน้านักร้อง หัวละห้าหัวละห้าหมื่นหัวละห้าพันสิบหัวเดือนหนึ่งก็ไปหลายแสนแล้วครับมันแล้วแต่คนคิด มันแล้วแต่แนวทางการใช้ชีวิตของแต่ละคนสำหรับผมว่านะ แต่ช่างแต่งหน้าช่างทำผมจบปริญญาตรีช่างแต่งหน้าจบปริญญาโท คนขับรถจบมจบป หก <laughs> นาทีจบป หก <laughs> นะ นาทีจบป หก นาทีนี่ก็ดึงมาจาก คุ้มเด้พี่น้อง นาทีตะกี้นี่โอ้ยบ่ขายกระเสียบ นาทีตะกี้นี่ยางน้ำทาง ตะกี้ใครใครดูใครดูใครเคยดูคลิปนาตี้แต่ก่อนเดินตามทาง คนทุกวันนี้นัตตี้เนี่ยกว่าจะเป็นคนนะทุกวันนี้นะกว่าจะเป็นแบบว่าอู้รู้จักทุกอย่างไปเมืองนอกเมืองนาผมพาไปหูจักเบิร์ดเป็นคนแบบสร้างคือว่าไม่แบบ เอามาจากน้ำแบบมาล้างสี่สี่สี่เจไนบักคัก อืมตะกี้ยางแหล่ๆยังยังถนนหนทางเมามากนอนอยู่หนาวัดนาตีนั่น นอนยังฟุตบาท เมามาก ตะกี้ แหลกๆเลยหน้าเพจหน้าไปเหตุงานอยู่อัน เอ่อ ร้านขายทรงพวกเครื่องดื่ม เขาให้นั่งเดือนเท่าไหร่ สี่สหพันนี่ล่ะยกจนเมีย ข่อยก็เลยว่ามึงไปหาน้องกูไปนาที มึงงานกับกู ตะกี้นั่นเขาใช้แรงงานหนักๆเนาะยกลังโซดาลังน้ำน้ำดื่มน้ำอะไรต่างๆนะเครื่องดื่มมันเนี่ยเดือนละห้าพัน เฮ็ดอู่เลยหกพันอย่างนี้ล่ะเขาก็เลยซื้อตัวเขาเลยเอามาอยู่น้ำ ก็เป็นไปพาไปเฮ็ดใบขับขี่สอนขับอ่ารถขับไปแล้วสอนขับรถ รถข่อยคันละตะบักจ้าเขาเด็กก็ไปขี่ขูดข่อยก็บ่ด่าเขาด้วยตูน ตะกี้นาทีมันคนบ่สูบกับเสพบ่เสพกับขายนาทีมีสองอย่างสามอย่าง จริงๆนะที่ใครติดตามผมนั่นไปดูเลยคลิปเก่าๆตอนนี้ก็มีไปไปดูเลยว่านัตตี้ตอนเจอเพื่อนครั้งแรกบางสิ ย่วงสิ อืม แหล่ๆดำๆจนขอย่านนะเว้ยอุ้ยบักกันนี่จะผาดปาดข้อกูแม่เนาะ ปาดข้อกูแม่เนาะ เอาไปเฮ็ดงานนำบ่ฮู้จักอาบน้ำบัดนี้ตะกี้ก็มีแฟนเนาะ ตีนก็เหม็น มันเรื่องเตือนเขากับผ้าไปล่างตีนสปาตีนสอนตัดเล็บอาบน้ำแต่งตัวใส่โคโล้น คือสอนมันสอนทุกอย่างที่เป็นแบบเป็นเบบีเลยอืมรองเท้าแบบนี้ถุงเท้าต้องซักทุกวันรองเท้าห้ามอาบอย่างนั้นอย่างนี้ต้องใช้เต่าเหยียบโลกนะอย่างนั้นอย่างนี้เสื้อผ้าต้องใส่แล้วมีเหงื่อต้องเปลี่ยนนะนี่คิดแต่แรกนะโอ้ย ครบวงจร ครบวงจร ถ้าไม่เชื่อถามตี้เลยไม่มีคำไหนไม่มีคำไหนโกหก ไม่โกหกถ้าไลฟ์สดไม่โกหกถ้าโกหกคือ สมหวัง I love you แน่นอนเพราะว่า ถ้าเขาถ้าเวลาเราโกหกปุ๊บสืบสวนมาก็คือไม่จริงก็คือโดนใช่ไหมล่ะ <laughs> เตาเหยียบโลกกะมาไม่งั้นตะกี้ซื้อเตาเหยียบโลกมันตีมันเหม็น คืนตัวบ้านนี่พี่น้องโอ้ยข่อยว่าข่อย ว่ามันข่อยย่างอยู่อันให้มัน เหม็นตีมันมาตีแล้วกินอะไรจริงเสื้อผ้านี่เสื้อตัวเดียวเนี่ยใส่อยู่สามบัน ข่อยบอกว่าอย่างไรข่อยพาไปซื้อเสื้อผ้าพาไป ก่อนที่ผมจะมีครอบครัวผมอะผมมีรถคันแรก Fortuner พาไปซื้อกางเกงพาไปซื้อเสื้อ โอ้ยพอเราพอเรากินกับมากแล้วดมก่อนนึง ซื้อส่งในให้ใส่ซื้อเกือบให้ ตะกี้มันมันบ่มีเกือบผ้าใบเลยมีอยู่กับคูณห่างๆ พื้นบางๆดอกเป็นหู้แล้วย่างถือน้ำคือเปียกเกือบผ้าใบเพื่อนนะ มันบางมันมันมันบินเกือบ ฟ้าเกือบมันบินฟ้าเกือบเนี่ยมันบาง ยิบน้ำอยู่คือเขาเลย อืมเขาเราคือเหม็นตีนเติมจากเหม็นอยู่แล้ว คือไฮมันกินเตี้ยที่มันกินไฮมัน ทำไมก่อนนะ คิดคิดแต่แรกคือหมดสวนบักสับปะรดสับปะรดสวนหนึ่ง จริง กว่าจะเป็นพระเอกเราได้ทวนอินเดียมากหรอนี่ มึงมึงมึงพูดดิ
หอมมาก ฮะ
มึงเพื่อนพูดอะไร โอ้
มันไม่มีร้านค้า
กลัวผือเมื่อกี้นี่
มีคนพูดพื้นด้วย
ตะกี้ตีดเมนว่าสั่น กลัวแมันโอ้ย ศูนย์ร่วมอัน
ตอนนี้ไม่เหม็น
ลานมัน
มันหายไปเองแหมอยู่ซื้อมันก็ไม่มีเลย
ตะกี้บ่ขายกระสิบ สองอย่าง น้ำหนักเหลือยี่สิบโล
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็มันสิกิ้งไป